ไปดูเรื่องของสัตว์ประหลาดกันบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นกอซิลล่าหรืออะไรหรอก แต่ว่าชาวประมงเนี่ยเขาไปตกปลานะคะ
อืม
แต่ไปเจอวัตถุประหลาด มันลักษณะเหมือนจะแมงมุมก็ไม่ใช่ ปลาก็ไม่เชิง อะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเราไปสอบถามกับนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์ สถาบันวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาได้คำตอบ แต่ก่อนอื่นไปดูคลิปกันก่อนว่าเขาตกใจแค่ไหนค่ะ
ครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากนะครับผมเชื่อว่าหลายคนไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เป็นสิ่งที่มีชีวิตในท้องทะเลนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเชื้ออะไร นะครับ แปลกมาก นะครับ พี่น้องเล่ได้เลยนะครับมันจะเป็นตัวลักษณะมีตีนเยอะ จริงๆนี้น่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนไม่เคยเห็นนะครับแปลกประหลาดมาก อาจจะอันตรายก็ได้นะครับผม ไม่ควรใช้นิ้วหรือว่าสัมผัส ด้วย ตัวเรานะครับ
เออซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะคะ พี่เดชาศรีชัยอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวประมงในพื้นที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ เขาก็โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ค แม็กเป็นชาวประมงมาก่อน แปลกไหมแม็ก มันคืออะไรเนี่ย
ไม่เคยเห็นน่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นหอยเม่นก็ไม่ใช่
ไม่เคยเห็นใช่ไหม กิ่งไม้หรือเปล่า กิ่งไม้ทำไมขยับได้
แต่คือ แต่คือถ้าเคยดูสารคดีทะเลอะไรอย่างงี้มาก่อนพอเห็นปุ๊บก็จะอ้อ
เหรอ
เออ
อ๋อ มันอาจจะแว้ว ๆ ๆ อยู่ในน้ำได้นะ
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวเหรอ
อืม
มีประมาณ ยี่สิบ ขา คุณผู้ชม ถ้าแมงมุมก็ไม่ใช่ แมงมุมมันมี แปด ขาเองใช่ไหมคะเอากิ่งไม้ไปจิ้มจิ้ม
อา
เอาขยับได้ ตกใจ พี่เดชาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็ตกปลามาตลอด แต่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะ อ่ะ สน- สงสัยกันอยู่ได้ไม่นาน คุณผู้ชม แน่นอนว่าเรื่องนี้เราต้องไปหาคำตอบค่ะ คนที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุดก็ต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการด้านทะเลใช่ไหมคะ
ครับ
ไปไปสอบถามกันกับดรสุเมธปุจฉาการค่ะ ท่านมาจากสถาบันวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา ท่านบอกว่าเจ้าตัวนี้มันไม่ใช่สัตว์ประหลาด มันไม่ได้ประหลาดอะไรเลย มันเป็นสิ่งที่พบเจอกันได้โดยทั่วไป เรียกว่าดาวขนนกค่ะ
อื
จะเป็นดาวหรือจะเป็นขนนก
ม
แต่มันไม่ใช่ทั้งคู่ค่ะ
<chuckles> อา
มันอยู่ในทะเล มันจะลักษณะคล้ายๆกับปลาดาว
อ๋อ
อ่า พออย่างนี้แล้วอ๋อนะ
จ้ะ
ค่ะ มันจะอยู่บริเวณทะเลตั้งแต่ชายฝั่งที่มีน้ำขึ้นน้ำลงไปจนถึงนู่นเลยทะเลลึกอะนะคะ มันจะเกาะตามกิ่งกระปะหาหรือว่าแนวปะการัง มัน มันกินสัตว์เหมือนกันนะ กินพวกหอยหนอนปล้อง มีมากกว่า สี่สิบหก ชนิด เจอได้ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามัน ดาวขนนกเนี่ยมันมีพฤติกรรมหลบๆซ่อนๆค่ะ บางชนิดเกาะนิ่งในเวลากลางวันใช่ ก็ไม่ค่อยมีใครสังเกตเห็น เพราะว่ามันนิ่งไง เขาก็เข้าใจเนี่ยว่ามันเป็นปะการังเป็นอะไรใช่ไหมคะ
อืม
เวลานักดำน้ำเขาดำน้ำลงไป ดาวขนนกเนี่ยมันมีการผันแปรของสีสันทำให้ยากต่อการจำแนกชนิดนะคะ แน่นอนว่ามันเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวทางทะเล เหมือนกับเป็นแจกันดอกไม้ทะเลอะไรก็ไม่ปานดังนั้นเลย
โอ้โฮช่างเปรียบเทียบ
คือถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในน้ำทะเลเขาถึงจะมีขนกระพือออกมาเนาะเหมือนใน
อ
นะ
ภาพนิ่งแต่พอเขาขึ้นมานี่
า
<laughs> เหลือแต่ก้าน
อืม
เออ
เขาบอกว่าพวกนี้เนี่ยนะคะ เหมือนกับปลาดาวใช่ไหม สัตว์ทะเลจำพวกแอคโคโนเดิร์ม อย่างเช่นดาวทะเล ดาวเปราะเม่นทะเล แล้วก็ปลิงทะเลอย่างนี้เป็นต้น
อื
ก็จะพวกเดียวกันค่ะ
ม แต่ก็ไม่ได้บอกว่ากินได้ไม่ได้ใช่ไหม
กินอีกแล้วเหรอแม็ก
ไม่ใช่เผื่อเป็นชาวบ้านไงมันมันเขาเขาค่อนข้างจะไวอยู่เรื่องพวกนี้
ไม่แน่ใจว่าเป็นสัตว์ ถ้าไปจับในพื้นที่อุทยานก็ผิดแน่ๆอ่า
เออเผื่อก็ไปชุบแป้งทอดทำไงล่ะทีนี้ต้องเตือนไว้ก่อนเผื่ออันตรายมีพงมีพิษเหมือน
มันมีหลายสีด้วยนะ มีสีแดง
เออ
แดงสด แดงเลือดนก สีขาว สีเขียว สีเหลืองสด และก็สีดำ
ครับ
ว้าว สวยเลยนะคะ
อืม เอาคุณผู้ชมครับไปดู